โอเค ไม่ตอนแรกนึกว่าจะแบบไม่เท่านั้น
อะไร เริ่ม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
รางวัลอะไรเอ่ย
ครับนี่คือรางวัล The Best Boy Group of the Year นะครับผมประจำปี 2025 ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ Guitar Mag Award ด้วยครับ
วันนี้จริงๆแบบเราตอนแรกเราคิดว่าเหงื่อจะไม่ออกอะไรเงี้ยแต่พอได้เต้นแล้วแบบเหงื่อออกแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้มีศิลปินหลายเบอร์มากแล้วก็เลยเจอแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยที่มา
เราก็สนุกมากครับวันนี้คือก่อนที่เราจะขึ้นโชว์เราก็แบบตื่นเต้นเรื่องโชว์อยู่แล้วเราพอรู้ว่าได้รางวัลก่อนที่จะขึ้นไปโชว์ก็แบบเหมือนรู้สึกว่าแบบต้องเต็มที่ขึ้นอีกขึ้นไปก็ใส่เต็ม
ครับก็จริงๆก็ทำตัวไม่ค่อยถูกครับเพราะว่าก็นั่งกันก่อนว่าแบบเอ้ยสรุปถ้าประกาศจะเก๊กหรือว่าจะดีใจดีอะไรอย่างนี้ก็ครับผมแต่ก็ก่อนขึ้นโชว์หรือก่อนรับรางวัลก็แบบว่ามีศิลปินพี่ศิลปินมากมายก็ได้มาโชว์แล้วก็เราก็ enjoy มากเลยครับผม
เลโก้เหรอคะลูก
ครับความเป็นจริงที่ ต้องขอบอกเลยว่าเตรียมคำพูดมาพูดเหมือนกันเล็กๆน้อยๆครับผมแต่ว่าก็ขออภัยอย่างแรกเลยคือเสียงเนี่ยหมดไปกับโชว์ก่อนรับรางวัลแล้วครับผมใช่แต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อยู่เบื้องหลังเลยแล้วก็รวมถึงแฟนคลับเบื้องหน้าด้วยครับผมที่เป็นแรง support ของเรามาโดยตลอดครับที่ผ่านมาพวกเรารู้สึกว่าเรามีคนคอย support เราเยอะมากๆครับผมแล้วก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้ว ซึ่งกลายเป็นว่าพอได้รับรางวัลอีกก็รู้สึกได้เลยว่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องกำลังใจให้กับเราในการทำงานในการเป็นศิลปินต่อไปเรื่อยๆเลยครับผมก็พยายามอยากจะได้ปีนี้แล้วก็ จะทำให้เหมาะสมครับผมใช่แล้วก็รอลุ้นปีหน้าเนาะทุกคนครับ
พี่นัทนะคะ
ครับผมก็ดีใจไม่ต่างจากน้องๆหรอกครับเพราะว่าเป็นรางวัลแรกที่ผมได้รับจาก Guitar Mag นะครับก็ดีใจมากเลยที่ได้รับ The Best Boy Group of the Year ในปีนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าปีหน้าเราก็จะได้มีโอกาสได้แบบได้ชิงเข้ารางวัลอีกอะไรอย่างนี้เพราะปีนี้ก็ถือว่า สนุกมากๆเลยสำหรับปีนี้แล้วก็ได้รางวัลมาด้วยก็ต้องขอบคุณกรรมการ คนนี้ครับที่เล็งเห็นความสามารถของเรานะครับ
พอมีรางวัลการันตีแบบเฮ้ยเราเป็นแบบ boy group the best นะปีที่แล้ว มันทำให้ความกดดันหรือมีพลังอะไรขึ้นมาบ้างไหมคะ
สำหรับผมก็อาจจะมีความกดดันบ้างครับเพราะว่าด้วยชื่อที่เข้าชิงแต่ละชื่อก็คือเป็นบอยกรุ๊ปตัว top หมดเลยเลยซึ่งแบบว่าเราก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะเป็นเราแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนแล้วกันให้T-Pop แบบว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้น
กดดันไหมคะพอมีรางวัลแล้ว ต่อไปคือแบบทุกคนจะคาดหวังแล้วนะ
ผมว่าถามว่ากดดันไหมก็กดดันครับแต่ว่าผมคิดว่าเราน่าจะมองเป็นแรงผลักดันมากกว่าว่ายังไงต่อไปข้างหน้าเราต้องพัฒนาให้ได้มากขึ้นได้สม
พี่คมอ่ะ
ครับก็จริงเชื่อว่าทุกผลงานที่เราพยายามจะเอาออกมาว่าเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดเพื่อเราจะทำได้ครับแต่ละผลงานก็ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนับต่อจากนี้ของปีนี้เราก็จะทำเต็มที่ครับผมให้สมชื่อที่ได้รางวัลนี้ครับ
ครับก็ถามว่ากดดันไหมมีบ้างครับ แต่ว่าไม่เท่าความภูมิใจแน่นอนครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนก็ deserve หมดเลยครับ อย่างที่พี่นัทบอกบนเวทีเลยว่าทั้ง ตัวรางวัลนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็น LYKN ที่เป็นคนรับไปแต่เราก็อยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับผู้เข้าชิงทุกๆคนเลยครับผมเพราะว่าทุกคนก็เรียกว่าเป็นเครื่องช่วยผลักดัน T-Pop ให้ไปได้ไกลอยู่ดีครับผมสำหรับปีนี้ LYKN ก็ จะขอทำหน้าที่เป็นศิลปินต่อไปอย่างดีครับผมไม่ว่าจะเป็นทัวร์ที่ยังเหลืออยู่อย่างเงี้ยครับผมก็จะทำให้เต็มที่รวมถึงผลงานในอนาคตข้างหน้าเหมือนกันครับผมที่กำลังจะมาถึง
งานนะคะ
ครับผมถ้าถามว่ากดดันไหมก็กดดันเหมือนกันครับผมแต่ว่าในปีหน้าเราก็จะยังสนุกกับผลงานของพวกเราต่อไปครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราสนุกกับผลงานที่เราทำยังไงมันก็ส่งความสุขไปให้กับ LYKYOU ได้อยู่แล้ว
อย่างแบบตอนนี้คือ T-Pop ไทยค่อนข้างที่จะแบบเป็นที่สนใจจับตามอง แล้ววงเราเองก็คือแบบกลายเป็นวงที่ถูกจับตามอง มีรางวัลการันตีอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเรา
ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการ T-Pop ที่ทำให้คนรู้จัก T-Pop มากขึ้นเลยผมรู้สึกว่าทุกวงในวงการ T-Pop ครับหรือว่าในทุกอุตสาหกรรมดนตรี มีเสน่ห์ในแบบของเขาหมดเลยรู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้วงการ T-Pop มันกลมกล่อมมากขึ้นเลยแล้วก็ดีใจแล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองเต็มที่จะแบบทำผลงานเพลงเต็มที่เพื่อให้คนรู้จักวงการ T-Pop มากขึ้นเลย
LYKN รวมวงกันมา2 ปี
จะเข้าปีที่2แล้วครับ
เร็วเหมือนกันนะ
มากๆเลย
แบบว่า
รู้สึกว่าไวเลย รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาทำอะไรไปเยอะมากๆแบบไวมากแป๊บเดียว2 ปีแล้ว
แล้วมา2 ปีที่แบบคุณมาแรงมากปีที่ผ่านมาเพราะมันไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตที่ประเทศไทยคอนเสิร์ตต่างประเทศตอนล่าสุดก็คือบัตรของเรา
ขอบคุณมากต้องขอบคุณ
ใช่ต้องขอบคุณ GMMTV ด้วยที่แบบให้โอกาสเราเยอะขนาดนี้ในการแบบไป perform ให้แบบคนต่างชาติดูด้วยแล้วก็หลาย ๆ ที่ครับ
ก็เหมือนพอเราไป Asia tour เนี่ยก็เหมือนเป็นการพูดว่าเพลงเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของ inter fan มากขึ้น
ใช่
ก็แบบเวลาตอนแรกเราไปออก ก็แอบสงสัยว่าเราจะร้องได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ร้องเพลงไทยด้วยอะไรก็สนุกมากก็
เวลาไปเจอกับแฟนๆที่ต่างประเทศเขาแบบอินกับความเป็น T-Pop ของเราแค่ไหน
จริงแบบผมบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยแบบ energy แฟนๆคือดีมากที่ผมไปสามประเทศล่าสุดก็คือแบบทุกคนแบบร้องกันแบบดังมากๆจะทะลุแบบพี่เดียเข้าไปเราแบบ energy ล้นมากลงจากเวทีคือแบบเสียงแหบเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนุกเลย
กลับมาบางทีก็คือโอเค
แล้วคงอะคะเต้นบนเวทีแบบ มันถึงขนาดไหนล่ะ
คือ ด้วยความที่ว่าจริงๆเราวงเรา operate กันที่แบบว่าถ้าเราได้ยินแบบหรือว่าได้เห็นแบบว่าคนดู enjoy เราจะยิ่งรู้สึกว่าอยากจะทำขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันเป็นไปตามธรรมชาติครับแบบยิ่งคนดูให้ energy เราเท่าไหร่เราก็ยิ่งส่งกลับไปมากขึ้นอย่างนั้นนะครับมันสนุกมันเลยแบบว่าสนุกมากไม่ว่าจะเป็นคอนที่ไทยหรือว่าคอนที่ต่างๆอะไรครับก็ดีใจมากที่เจอแฟนๆตลอดเลยครับ
คือแปลว่าถ้าไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแฟนๆมาเต็มก็คือพวกเราก็ตายคาเวทีกันได้
ครับผม ได้เลยครับ
อ่ะ
จริงเป็นอีกปีที่แบบเขาเรียกอะไรนะเราไม่เคยเราจะแบบ บินกันติดปีกยาวๆเลยนะ
ครับผม
สิ้นปีเลยไหมเนี่ย
จริงๆก็ ภายในทัวร์จะเหลือประมาณ4-5 ประเทศ
ใช่
ก็จริงๆแล้วก็ plan ในการซ้อมตลอดว่าจะมีโชว์ไหนให้ ประเทศต่อไป
แต่กังวลเรื่องงานโชว์ว่าแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพิ่ม
จริงๆก็ในช่วงที่เรากลับไปทัวร์ช่วงประเทศแรกคือจาการ์ตาก็รู้สึกว่าแอบ กดดันเพราะว่าเหมือนเราห่างหายจากอลิสที่ไทยมานานแล้วก็กลับมาซ้อมกันแล้วก็รู้สึกว่าแอบกดดันว่าจะถูกหรือเปล่าแต่ว่าก็ ผลลัพธ์ของเราก็คือที่แบบจากการ์ตาไป
แต่แฟนคลับก็หนาแน่นอนแม้ทางคนไทยก็ยังมีไปญี่ปุ่น
ครับผม
ประเทศไปเจอก็ไปให้กำลังใจ
ทุกวันนี้คำชมติดตัวของพวกเราก็คือ safe flight นะครับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเดินทางอย่างปลอดภัยนอนพักกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเก็บแรง ก็จริงๆครับผมเพราะว่าพวกเรา LYKN เองก็พอได้ยิ่งมีงานเยอะขึ้นเราก็เป็นห่วงสุขภาพมากๆเหมือนกันครับผมใช่ตัวแฟนคลับเองก็ถ้าพักผ่อนอย่างที่พี่งงบอกไปเลย ถ้าเกิดเราก็เป็นอีกหนึ่งวงที่บ้าเสียงแฟนคลับอย่างเงี้ยครับผมอันนี้จริง
อาจจะถูก
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตแรกด้วยที่แบบว่า sound check เสียงอะไรอย่างนี้คลื่นความถี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างของการที่แบบให้เขากรี๊ดหาเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ซึมซับตรงนั้นแล้วก็ปล่อยโครมออกไปเหงื่อแตก makeup หลุดอย่างเงี้ยครับอันนี้คือพวกเรา success แล้ว
แต่ว่าพอเวลาคุณขึ้นแล้วคุณเต็มขนาดเนี้ยวันรุ่งขึ้นมันเป็นยังไงเพราะวันต่อไปเป็นไง
พอต่อยก็
ล่าสุดที่กลับมาจากสิงคโปร์นะฮะก็คือวันรุ่งขึ้นเราได้พักอะไรอย่างงี้แต่คือแบบว่าก็ไม่ได้รู้สึกเตียงเลยฮะผมลุกขึ้นมาแบบเอ้ยไหนก็มากลับมาไทยแล้วก็อยากจะไปยิมเขาหน่อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็ว่านอนต่อดีกว่าอะไรอย่างงี้
มีแค่ความคิดในหัว
ใช่อะไรอย่างงี้
จะบอกว่าวันที่ก่อนตอนเสร็จหลังจากสิงคโปร์นะคือไอ้ฮงก็คือไม่คุยกับผมเลยคือมันหลับตลอดทางพอถึงสนามบินเนี่ยคือหลับต่อไม่ได้คุยกันเลย
สนุกมากใส่สุดมาก
save energy กันบ้างหรอมีไหม
ถ้าสมมติว่านอนบนเครื่องเหนือมีแบบ LYKYOU กรี๊ดอย่างเงี้ยเราเต้นตรงนั้น
เต้นเลยเดี๋ยวเราจะไปกรี๊ดเธอบนเครื่องนะ
โอ้ยผมก็สู้โก้ยสู้โก้ย
อุ้ยถ้าเขาทำจริงนะ
เอาผมก็เต้นจริง
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอประกาศตรงนี้เลย
คือเต้นได้ไม่ติดแต่ว่า
ไม่ติด
แล้วก็สังคมนิดนึง คนของสังคมอยู่
แต่ว่ามีอีเวนท์ที่สุวรรณภูมิบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้
เคยลองไหมเคยอยากลองไหมแบบว่า
ยัง
โอ้แค่เอางี้นะแค่เครื่องขึ้นพี่ตุ้ยก็หลับตาปีแล้ว
อ้าว
อยากดูเหมือนกันจะเต้นอะไรอยากดูเหมือนกันนะ
คืออย่าหวังไม่ได้คุยกับเลย
แต่เรียกว่าแบบว่าตอบรับ เสียงจากแฟนคลับดีกว่าอะไรอย่างงี้เขาให้ใจเรามาเราเขาอยากจะมาแล้วเขาแบบเขาเสียตังค์เขาเสียอะไรมาหาเราอะไรอย่างงี้เราก็อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาในทุกงานที่เขาไปอะไรอย่างงี้ครับ
แต่เมื่อกี้ที่บอกคือว่าปีที่ผ่านมาพวกคุณทำหลายอย่างมากนะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่การเป็นศิลปินไง คือมันเยอะเหมือนกันนะงงเหมือนกันนะที่แบบพวกคุณแบบ
เร็วเนาะ
ทำแบบเยอะมากอ่ะ
พวกเราก็งงเหมือนกันครับ
ก็งงแต่ท้ายที่สุดถ้าขอบคุณได้ก็ขอบคุณโอกาสเหมือนกันครับโอกาสที่
แบบว่าให้โอกาสพวกเราไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าแบบผลงานการแสดงผลงานดนตรีหรือว่าผลงานอะไรต่างๆที่แบบว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาให้พวกเราได้เหมือน challenge ตัวเองเรื่อยๆซึ่งเราพอเราให้โอกาสเราก็อยากเข้ามาได้เรื่อยๆเลย
มองย้อนกลับไปไหมคะมองย้อนกลับไปปีเคยมองย้อนกลับไปปีที่แล้วแล้วโอ้โห เราทำเยอะขนาดนี้กันเลยเหรอ
จริงๆเคยนั่งดูอยู่นะครับตารางว่าแบบตารางงานนะนั่งไล่ดูเอ๊ะเราทำอะไรไปบ้าง
จริง
เ
ครับ
ๆจริงๆแทบจำไม่ได้เลยครับบางอย่างที่จะทำไปอะไรเงี้ยแบบเราเคยทำด้วยเหรออะไรเงี้ย
อ๊ะงานนี้รับเงินยังนะ
เฮ้ย
เงินเข้ายัง
ดีมากเลยกู
หยอกเล่นครับแต่ก็มองย้อนไปเรื่อยๆเพราะท้ายที่สุดเราก็ พยายามอยากมองจุดที่เราได้เริ่มต้นเราที่ได้รับโอกาสมาอย่างเงี้ยครับผมจากวันที่แฟนคลับเรามีอยู่หย่อมนึงจนวันนี้มีมากเท่าไหร่เราก็อยากจะ appreciate ทุกๆอย่างรอบตัวเนี่ยครับผมใช่
ปีนี้จะเยอะกว่าปีที่แล้วปีนี้จะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อีกไหม
หมายถึงงานใช่ไหมครับ
งาน
งานนี่
อย่างแรกแล้วกันเอาเป็นอย่างแรกเลยงาน
ไม่ค่อยจริงอ่ะตอนแรกอ่ะคือถามว่าเคยมองย้อนกลับไปไหมเรามองย้อนกลับไปครับว่าคุณบอกปัญหาที่ถามว่าช่วงปีที่แล้วเนี่ย งานประมาณนี้ แล้วถ้าปีหน้าปีนี้แหละจะงานขนาดไหนเขาบอกเยอะกว่าก็เราก็เลยโอเค
อ่า
แล้วก็เลยเตรียมตัว3 ปีนี้ครับ
ครับผม
ต้องฟิตขนาดไหนอะ
นี่ฟิตติงต้องดูคนนี้เหรอคนนี้
ก็เรียก <laughs>
เฮ้ย
นี่
เนี่ยพี่เลือกฝั่งดีมากเลยปกติพี่ฝั่งคนนะเนี่ย
ส่งมาทำไมเนี่ยคุณ ผมขี้เขินอยู่ไหมเอา
ก็เรียกว่าเราต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายตัวเองมากขึ้นแล้วกันอะไรครับเพราะว่าการพักผ่อนแบบบางช่วงอาจจะหนักมากๆเลยแบบว่าได้พักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าจากเราอาจจะแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้างช่วงแรกๆกลายเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องรู้สึกว่าแบบมาบำรุงร่างกายอะไรเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ ครับ ครับผม
ก็คือใช้วิธีการพักผ่อนแทน
ใช่ครับ
ฟิตเนสยังไงอะคะ
ครับผมก็เข้าเรื่อยๆครับเข้าเรื่อยๆ
พี่เด็กก็เข้าเรื่อยๆครับ ใช่เข้าเรื่อยๆเท่าที่ไหว
เท่าที่ไหวเท่าที่ไหว
เท่าที่ไหวเท่าที่ไหวใช่ไหมเลโก้
ไม่แล้วอยู่คนละฝั่งเลยนะอยู่คนละฝั่ง
เอาเท่าที่ไหวเท่าที่มันพอประมาณ
อ่า
ของเราที่ไหว
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรง
สุดท้ายมาอยู่ที่ใจครับผม
ครับผม
คำถามสุดท้ายแฟนคลับฝากมาคอนเสิร์ตปีนี้จะมีไหมคะ
โอ้
รอติด
ติดตามรอนะ
ไม่เขาจะได้เก็บตังค์หยอดกระปุกไงจะได้ไม่ต้องใช้เงิน
หยอดผมว่าหยอดเผื่อไว้เลยดีกว่า
อ่า
หยอดไว้เลยเนาะ
หยอด
ครับผม
เพราะจริงเราคุยแผนไปแล้วนะครับ
เผื่อไว้เลย
แน่
ใช่
ครับ
ไปแล้วใช่
ได้ประมาณ
ใช่แบบ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหน่าจะใหญ่เกิน
ไม่เพราะว่าปีที่แล้วก็คือบัตรโซเอาไงธันเดอร์โดมโซเอาปีนี้มันก็ต้องใหญ่เหมือนธันเดอร์โดมหรือเปล่า
ครับ
อ่ะก็อยู่ในการพิจารณาแล้วกัน
ก็ ใช
ภาวนาครับภาวนาให้แฟนคลับยังของพวกเราหนาแน่นพอที่จะ
่
support พื้นที่ในการจัดงาน
ใช
เรีย่กว่าถ้าแฟนคลับเยอะเราก็พร้อมที่จะจัดที่มันใหญ่กว่าเดิม
ขอ ใช่ ใหญ่ขึ้น
เราก็จะเต็มที่เพื่อที่จะตกแฟนคลับเข้ามาเรื่อยๆ
แน่นอน แต่รับรองแล้วว่าไม่ใช่สนามฟุตบอลแน่นอน
แน่
ที่จะจัดคอนเสิร์ตนะครับขอให้ใหญ่ๆกว่านั้นมากๆเลย
อาจจะเป็นสนามบาส
สนามบาส
หรืออาจจะเป็นสนามเด็กเล่นอะไร
ได
ไปเรื่อยละ
้ชอบมันบอล
เอาเป็นว่ารอติดตามอย่างใกล้ชิด
ใช่รอติดตามครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากนะครับขอบัคุณมากนะครับทุกคน
บ
แล้วก็ถ่ายรูปกันนะ
ได้ครับ
อะไร แค่ถ่ายรูปเนาะ ตรงนี้นะคะ1 2 3 6 มาก่อนไม่ถึงไง ก็เนี่ยทีหลังอ่ะไม่ทีหลังอ่ะให้พี่นัทใส่
ช่องวันช่องวันโอ้
บ่อยๆ ให้บ่อยๆเนี่ยคือแค่นี้มันก็เลยจะมี energy ไง
มันโป๊ไปไหม ไม่โปเลย
ส่งอีกแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยดึกขนาดนี้พอพี่นัทใส่มันก็มี energy
โอ้โหขนาดเลย